อนุมูลอิสระคืออะไร JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เราได้ยินบ่อยมาก อนุมูลอิสระ จริงๆมันคืออะไรกันแน่ จริงๆมันคือตัวที่มันเกิดหลังจากที่ร่างกายเนี่ยเราทำปฏิกิริยา ไม่ว่าร่างกายเราจะทำอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะกินจะยืนจะเดินจะนั่งจะเผาผลาญอาหารจะออกกำลังกาย เจอฝุ่นควันเจอมลพิษ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี activity หรือเราทำกิจกรรมในทุกๆวันนะคะ มันเกิดอนุมูลอิสระตลอดเวลา วันวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดเป็นหมื่นครั้งแสนครั้งก็คือเป็นตั้งแต่เราเกิดจนถึงปัจจุบัน และอีตัวอนุมูลอิสระเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวคอยทำร้ายร่างกายเราอยู่ คราวนี้ค่ะ มันจะทำให้เกิดความเสื่อมของร่างกาย เราไปอยู่ที่สมองสมองก็เสื่อม อยู่ที่ตาตาก็ฝ้าฟาง อยู่ที่ระบบหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดหัวใจเราก็ไม่ดี หรือว่าไปอยู่ที่ตับ มันก็ทำให้เราสร้างไขมันผิดปกติ คืออนุมูลอิสระมันไปทั่วร่างกายและเป็นสาเหตุของความแก่เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราควรทำก็คือเราควรที่จะลดอนุมูลอิสระเนี่ยให้มากที่สุดคำถามคือและเราจะใช้ตัวไหน การลดอนุมูลอิสระค่ะ มันไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่จะสามารถแบบ ตัวเดียวแล้วเอาอยู่ทั้งอนุมูลอิสระ เพราะว่ามันเยอะมากๆค่ะ สิ่งที่เราควรทำคือเราควรจะกินสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงหลาย ๆ ตัวประกอบกัน เพื่อให้มันสามารถที่จะดูแลอนุมูลอิสระให้กับเราเนี่ยทั่วร่างกาย ตัวสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันทำหน้าที่คอยไปจัดการอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็จะทำให้ร่างกายเราเสื่อมลงแบบช้าๆ ไม่ใช่ไม่เสื่อมนะคะ แต่เสื่อมลงแบบช้าๆ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมบางคนนะคะดูอ่อนกว่าวัย ก็เพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในตัวเยอะนั่นเองนะคะ ใครกำลังรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระตัวไหนอยู่แล้วสงสัยว่า เอ๊ะ มันต้านอนุมูลอิสระดีจริง ๆ หรือเปล่า สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk ด้วยนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ